มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 8 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ 9 สร้างแลนด์มาร์ค Double 8 สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธี
สร้างแลนด์มาร์ค 11 ตกพื้นที่พิเศษ 5 ตาฉันแล้ว 7 สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน